สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกับบ่าวศักดิ์พาเลาะอีกคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็พาเลาะมาลงน้ำโขงครับผม มื้อนี้พาเลาะมาหาซิดปลาเคิงนะครับปลากดคังลองเบิ่งครับลองเหยื่อไส้เดือนครับผม คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะพามาลองมาตีปลากดคังนะครับ เบิ่งหมายครับผมหมายงามๆสวยๆงามๆครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็มานำกันสองคนนะครับกับเซียน เพิ่นแยกฟังไปทางพูนครับเซียน ผู้หนึ่งครับผม แยกกันครับผมมื้อนี้ผมมาลงฟังนี่ครับผมณบ้านเวิร์นครับผมหมายบ้านเวิร์นครับผม มื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง นะครับ ไส้เดือนไส้เดือนตัวใหญ่ๆเอฟเอฟ ไปพี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับมื้อนี้ผมเอาเบ็ดมา4คันครับผม มาลุ้นลองเบิ่งครับว่าจะมันบ่ครับมื้อนี้จะมีแต้มบ่ครับโอ้ปลาบอนครับพี่น้องโอ้เพียบึ้มเลย ไปมาลุ้นกันครับพี่น้องบัดนี้ มาครับผมพี่น้องมาลงขั้นแรกกันเลยครับผม เนี่ยไส้เดือนครับผม ใส่ก้อนหินเป็นตะกัวอีกคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องไป เยี่ยมครับพี่น้องโอ้ปลาบอน โอ้ปลาบอนบักแง่เลยพี่น้องอยู่นี่ มันเป็นปากท่อครับผม ปลาบอนอยู่พี่เขาก็ตีของพี่วะ เอาเหลืออีก2คัน อีก3ไป2คันลงที่ลงนี่ครับผมพี่น้อง มาดูมาชมกันครับพี่น้องจะมีตัวมีแต้มเกิดขึ้นไหมครับหาร่าปลากดคังใหญ่พุ่นหลี จักกี่ได้บ่ได้จักสิหมานบ่หมานก็จังมาเบิ่งกันพี่น้อง คันนี้ตอดครับผม เอาละครับอยู่ละ โอ้โหงัดแห้งโพดพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ งัดแห้งโพดพี่น้องเอ้ยฟงลงเลยครับเกือบติดหน้าผาก ปลากดคังครับผม ใส่กิ้วครับผมยังบ่ปันได้ครับ มันหมานอยู่ครับผมแต้มแรก เก็บไว้ก่อนครับผมแต้มแรก เนาะอยู่นี่สองขั้นครับผม อยู่ข้างหลังอีกสองขั้นครับผมพี่น้อง ลงสี่ขั้นครับผม ขั้นที่ห้าผมจะตีเป็นเหยื่ออันสำลีครับเป็นเหยื่อหมักครับผมพี่น้อง ลองตีปลาย้อนปลายังเบิ่งก่อนครับถ้ามันมี ตัวแล่นมากินให้ว่าสั้นเถอะ พอได้กับข้าวแลงครับผม ไปพี่น้องมาลงขั้นที่ห้ากันเลยครับมาตีเหยื่อสำลีกันครับเหยื่อหมัก มีดึงครับขั้นเก่าครับผมพี่น้อง แม่นแล้วครับพี่น้อง กำลังตอด กำลังใจเหงื่ออยู่ครับ เดี๋ยวก็อื่นเอียก ดึงลากจวด เอาแล้วครับพี่น้องคันเก่าอีกแล้วครับ อยู่บ่ครับ ดึงตุ๊บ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 แล้วหายเลยครับเนี่ย แดดก็ฮ้อนอ้อ เงียบแล้วครับ คือจะมันดึงเหงื่อเล่นนี่นะครับ ดึงสิมันน่าจะอยู่นะ รออีกสักหน่อยเพื่อมันดึงไหม เอาอีกแล้วครับคันเก่าอีกแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง คันเก่าครับผม ปลากดหม้อแต้มใหญ่ๆไซโลครับผม ไซบิ๊กไซบิ๊ก มาแล้วครับมันๆ มาแล้วมันกินตบๆตบๆอยู่ครับผมพี่น้อง ไซโลไซโล มานะพี่น้องเอ้ยมานี่ เบ็ดต้องหาคันบ่กินครับเลือกกินแต่คันเดียวครับผมพี่น้องต่อ3-4เทื่อแล้วครับผม ไปมารุ่นอีก 3-4 คันนี่ครับผม พูนครับคันหนึ่งหัวไปทิ่มไปพูน ไกลๆพุ่นครับผม คันนี้กัดยอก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 อยู่นี่ครับนี่ ไก่นี่ คันพุ่นมีดึงครับผมหลายเทื่อแล้วครับดึงแต่บ่โกงครับผมพี่น้อง ดึงแต่บ่โกงจักเทื่อตบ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 อยู่หั่นล่ะ แม่นนะครับ ครับพี่น้องปลามันอยู่อยู่เด้ครับ แต่มันคลองหินครับผมเลยปล่อยไปก่อน เพื่อมันแล่นออกครับพี่น้อง ถ้ามันแล่นออกอะไปดึงขาดแค่นั้นนะครับมัดไหม ลงไหมครับผมพี่น้อง ไปมาลุ้นสองคันนี้ครับผม มีตอดครับ มีดึงครับ ตีลงไปตะกี้ครับ มีตอดครับผม ดึงอยู่ ยัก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 อยู่ ปลาน้อยครับ แต่ของครับ ของครับพี่น้อง โอ้ บ่ไหวพี่น้อง มีแต่ของกับของครับผม แถวนี้ของทุกตัวเลยครับ กินหลายตัวแล้วครับ นี่สี่ห้าตัวแล้ว ผมบ่ได้จักตัวเลย มีแต่ของขาดเบิดครับผม โอ้ย เมื่อย เมื่อยนำปลา เมื่อยนำแดดก็พอแฮงครับพี่น้อง โอ้ย แดดแฮง